สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อยขณะนี้ผมอยู่ที่วัดไผ่โรงวัว ตำบลบางตาเถรอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีกำลังพาทุกท่านเดินทางไปถนนสวนผักแขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร โดยใช้ทางหลวงหมายเลข 3422 ครับออกจากวัดไผ่โรงบัวเลี้ยวซ้ายใช้ทางหลวงหมายเลข 3422 ครับมุ่งหน้าตรงไปจนถึง แยกลาดบัวหลวงแล้วกลับรถใช้ทางหลวงหมายเลข 340 หรือถนนสุพรรณบุรีบางบัวทอง มุ่งหน้าตรงไปแล้วไปต่อด้วยถนนกาญจนาภิเษก หรือทางหลวงหมายเลข 9 ครับ เราดูเส้นทางการเดินทางการเลี้ยวออกจากวัดไผ่โรงวัวครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 3422 มุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับไปจนถึงทางหลวงหมายเลข 340 ที่แยกลาดบัวหลวง อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับเราดูเส้นทางกันไปเรื่อยๆครับยาวๆ ข้างหน้าแยกลาดบัวหลวงตัดกับทางหลวงหมายเลข 340 ครับเลี้ยวซ้ายบังคับเลี้ยวซ้ายครับไปสุพรรณบุรีไปกรุงเทพเลี้ยวซ้ายครับเราเลี้ยวซ้าย ไปชัยนาทนครสวรรค์เลี้ยวซ้ายครับ ตรงนี้บังคับเลี้ยวซ้าย ไปกรุงเทพ เดี๋ยวไปกลับรถข้างหน้าครับกลับรถใต้สะพานเดี๋ยวเราไปกลับรถใต้สะพานข้างหน้าครับ เข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 340 มุ่งหน้าตรงไปทางสุพรรณบุรี เดี๋ยวเรากลับรถข้างหน้าครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า สุพรรณบุรีตรงไปกรุงเทพบางบัวทองกลับรถข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายกับรถใต้สะพานครับ เบี่ยงขวาเข้าสู่ทางหลวงหมายเลข 340 สุพรรณบุรีบางบัวทองครับ กรุงเทพตรงไปไปอำเภอสองพี่น้องไปจังหวัดสุพรรณบุรีกับรถข้างหน้า แยกลาดบัวหลวง ขับมุ่งหน้าตรงยาวไปเลยครับ ไปจังหวัดปทุมธานีใช้ทางหลวงหมายเลข 346 เบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าอีก 1 กิโลเมตร เราขับตรงยาวไปครับ ไปปทุมเบี่ยงออกซ้ายครับไปอำเภอบางเลนกรุงเทพตรงไปอำเภอบางเลนตรงไปกับรถข้างหน้า ไปอำเภอบางเลนไปจังหวัดสุพรรณกับรถข้างหน้าครับ เราขับตรงยาวไปครับ ข้างหน้าอีก1 กิโลเมตรเป็นแยกต่างระดับบางบัวทองเลี้ยวซ้ายไปบางปะอินตรงไปปทุมธานีขวาไปกรุงเทพ เราเบี่ยงขวาข้างหน้าครับที่แยกต่างระดับบางบัวทอง ไปบางปะอินสระบุรีเบี่ยงออกซ้ายครับตรงไปปทุมธานีบางบัวทองกรุงเทพตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปปทุมธานีเบี่ยงออกซ้ายครับไปบางบัวทองไป ตลิ่งชันไปจตุจักรใช้ทางด่วนประจิมรัตยาตรงไปครับเราขับตรงไปเรื่อยๆ ไปบางบัวทองเบี่ยงออกข้างหน้าครับบางใหญ่ตลิ่งชันตรงไปเราตรงไปครับ ไปบางบัวทองไปถนนราชพฤกษ์เบี่ยงออกซ้ายครับไปแครายพระปิ่นเกล้าเบี่ยงขวาตรงไปครับ ไปอำเภอไทรน้อยเบี่ยงออกซ้ายกลับรถครับ แครายพระปิ่นเกล้าตรงไปเราขับตรงไปครับตรงยาวไป ไปกรุงเทพแครายไปเซ็นทรัลเวสเกตเบี่ยงซ้ายครับเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้า ไปเซ็นทรัลเวสเกตไปแครายเบี่ยงออกซ้ายครับไปถนนนครอินทร์พระปิ่นเกล้าตรงไปเราขับตรงไปครับ เราเบี่ยงออกซ้ายข้างหน้าครับ เบี่ยงออกซ้ายครับ ขับตรงยาวไปเลยครับไปจนถึงถนนสวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเลยครับ ไปจตุจักรแจ้งวัฒนะถนนพระราม 9 บางนาใช้ทางด่วนชิดซ้ายเบี่ยงซ้ายไปครับไปพระปิ่นเกล้านครปฐมบางแคถนนพระราม 2ตรงไปเราขับตรงไปครับ ไปทางด่วนประจิมรัตยาไปจตุจักรเบี่ยงออกซ้ายเลยครับเราขับตรงไปครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายข้างหน้าครับเลยสะพานลอยเลี้ยวซ้ายเข้าถนนสวนผักครับ ถ้าไปถนนบรมราชชนนีตรงไปก่อนครับแต่ใช้ถนนสวนผักไป ออกถนนพุทธมณฑลสายหนึ่งไปถนนบรมราชชนนีก็ได้เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวเราเลี้ยวที่ถนนสวนผักครับ เลี้ยวซ้ายครับ เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสวนผัก แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานคร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงถนนสวนผัก แขวงฉิมพีเขตตลิ่งชันกรุงเทพมหานครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ